นี่ฮะตัวนี้เป็น ซี เอ็กซ์ สาม ดีเซลนะก็เข้ามาเช็คเรื่องแอร์นะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนอ่า มูเล่ไดชาร์จด้วยฮอนละไม่ไหว ส่วน ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้ไม่มีอะไรครับ เราจับมาได้อยู่แล้ว ปะยางเฉยๆ ไม่ต้องตื่นเต้น ขออนุญาตอัปเดตงานวันนี้หน่อยนะฮะแน่นๆ ตัวนี้มีไดชาร์จนะ อันนี้มีมาเช็คแอร์แล้วก็เปลี่ยนมูเล่นะครับผม โอเค อันนี้อาติดนะฮะ มีเปลี่ยนโช้คคู่หลังนะฮะสองตัวก็คือล้อตีตึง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 เลย แล้วก็ ลูกค้ามาก่อนหน้านี้แล้วมาเช็คระบบไฟกับเรานะครับ ก็คือเปิดสวิตช์กุญแจ on ไม่มีไฟอะไรโชว์เลยนะครับ ผมรถเคยทำสีมาไม่มีปัญหาเรื่องซีลเรื่องกาวนะครับแต่ตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยลูกค้า ฝากตรงนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ลูกค้าฝากติดเอ่อดิฟหลังนะครับ โอเคโอเค
งานหลายแห้งเลย
จัดแท้จัดแท้ สวยงาม เดี๋ยวจัดให้ครับ